แหนแดงนะครับคือเป็นพืชน้ำนะครับเราจะนำมาใช้ในทางการเกษตร การนำมาทำปุ๋ยพืชสด หรือว่านำมาเลี้ยงสัตว์ เราจึงนำมาใช้ในการเลี้ยงไก่ช่วยให้ไก่นะครับมีไข่ฟองโต วิธีทำนะครับเราก็เทลำลงไปก่อนนะครับจากนั้นนะครับก็เทหัวอาหารลงไป เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันสำหรับในสูตรนี้แล้วก็อัตรานี้นะครับใช้สำหรับเลี้ยงไก่ 20 ตัวได้ครับการให้อาหารไก่นะครับฟาร์มของเรานะครับก็จะให้เป็นจุดหรือแล้วแต่แต่ละฟาร์มนะครับให้ถ้าใครมีแหนแดงจำนวนมากนะครับให้ทุกวันก็ยิ่งดีนะครับมันจะเป็นการประหยัดต้นทุน สามารถช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนในการซื้ออาหารไก่ได้นะครับทำให้สุขภาพของไก่มีความแข็งแรงทำให้ไข่มีฟองโต การทำอาหารไก่ด้วยแหนแดงสูตรนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำอาหารไก่ด้วยแหนแดงครับ แหนแดงนะครับคือเป็นพืชน้ำนะครับชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำเราจะนำมาใช้ในทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการนำมาทำปุ๋ยพืชสด หรือว่านำมาเลี้ยงสัตว์ ในวันนี้เราจะมาสาธิตการเอาแหนแดงนะครับมาทำอาหารให้กับไก่ไข่นะครับ ประโยชน์นะครับของการใช้แหนแดงนะครับคือในแหนแดงนะครับมีโปรตีนสูงนะครับ เราจึงนำมาใช้ในการเลี้ยงไก่ช่วยให้ไก่นะครับมีอารมณ์ดีทำให้ไข่ฟองโต การใช้แหนแดงนะครับก็ช่วยลดต้นทุนในการใช้หัวอาหาร อุปกรณ์นะครับมีแหนแดงครับเราใช้1กิโลครับลำ1กิโลแล้วก็หัวอาหารไก่ครึ่งกิโลครับสำหรับส่วนประกอบนะครับถ้าเราไม่มีหัวอาหารเราก็ใช้เฉพาะลำกับแหนแดงหรือว่าใครไม่มีทั้งสองอย่างนี้ก็สามารถใช้เฉพาะแหนแดงได้เช่นกันครับ สำหรับวิธีทำนะครับเราก็เทลำลงไปก่อนนะครับเทลำ จากนั้นนะครับก็เทหัวอาหารลงไป เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน สำหรับในสูตรนี้แล้วก็อัตรานี้นะครับก็ใช้สำหรับเลี้ยงไก่ 20 ตัวได้ครับ การให้อาหารไก่นะครับเราจะให้วันละ 1 ครั้ง ถ้าใครมีแหนแดงจำนวนมากนะครับเราให้ทุกวันก็ยิ่งดีนะครับมันจะเป็นการประหยัดต้นทุน หรือถ้าใครมีแหนแดงจำนวนจำกัดนะครับเราควรที่จะให้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะครับ การให้อาหารไก่นะครับฟาร์มของเรานะครับก็จะให้เป็นจุดหรือแล้วแต่แต่ละฟาร์มนะครับให้สำหรับวันนี้เราจะให้เป็นจุดนะครับ เมื่อเราผสมแล้วเราควรที่จะใช้ให้หมดวันต่อวันไปเลยครับเราไม่ควรที่จะเก็บไว้สูตรนี้นะครับสามารถให้กับไก่ไข่หรือว่าไก่พื้นบ้านหรือว่าเป็ดได้ครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการทำอาหารไก่ด้วยแหนแดงสูตรนี้นะครับสามารถช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนในการซื้ออาหารไก่ได้นะครับการให้แหนแดงสูตรนี้นะครับช่วยให้ไก่มีอารมณ์ดีทำให้สุขภาพของไก่มีความแข็งแรงทำให้ไข่มีฟองโตแหนแดงนะครับเป็นพืชที่มีประโยชน์นะครับมีโปรตีนสูงและมีการขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเราควรที่จะศึกษานะครับก่อนที่จะ ทำการเลี้ยงวิธีการเลี้ยงก็ไม่ได้ยุ่งยากหลักๆนะครับไก่มันจะให้ผลผลิตได้ดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการให้อาหารฉะนั้นการทำอาหารสูตรนี้นะครับก็ช่วยให้เราประหยัดและลดต้นทุนในการซื้ออาหารไก่ได้ครับสำหรับการทำอาหารไก่ด้วยแหนแดงสูตรนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ